ไปสอง
ที่นู่นไปนู่น
นั่นแหละ
เข้าจะประดงน่ะ
นี่หนึ่ง
เผื่อมีรถเผื่อมันมีรถ
เออ
ขนงูขนวัว
ลุกขึ้นมาเห็นมืดยังส่องไฟ
เจอ
หาอยู่กี่เข้ามาแล้วก็ไปอีก ยาชีก็รอฟังข่าวดีว่ามืดได้เจอข่าวดี
ไม่เหมือนหน้าแล้งเนาะ หน้าแล้งส่องไฟไฟก็โดน ตามันก็
ยาที่บอกว่ารอมืดแล้วบอกไปไหมยุงมาไหม
สะท้อน คอนเทนต์แบบนี้ไม่เอานะ
โอ้ย ใครจะทำคอนเทนต์แบบ
แล้วเอามันเข้าทางไหน
ปล่อยมัน
คอนเทนต์เอาไปล่างที่อื่นก็ไม่เอาแล้วเออ
ไปเคลียร์ ของ
นั่นไงเอาไว้อยู่ใกล้สายตา
ไว้อยู่แถวเนี้ยเนี่ยวางเนี้ย เออ
ก็เห็นยาตรงไหนสวยก็พามันไปกิน
ให้ถามป้า นอนหลับตอนเมื่อคืน
ผมไม่หลับหรอกถ้ามาแกออกไลน์ปุ๊บเลยมีใครได้ขายแน่
ไม่หลับหรอก ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
คิดว่ารอดไหม
ไม่รอแล้ว
แต่ว่า
ไม่เราจะตีกั้นตรงอี
เห็น
โอ้
ได้เอาใส่อีก
ยพอแล้ว
ไม่ต้องตีเลยไม่ตี
ก็ได้
ฮะ
มัน จะเบียดไม้จะหลุด มาไม้ตั้ง
ฮัลโหลครับ
เพราะว่ามันเอา
บางทีมันดันมันก็
หัวมุดออกมาได้นะ
มันเป็นไม้ไผ่ไง
หัวมุดได้อยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรไม่หลุดหรอก
ไม่ต้องตอกกั้นลงตรงกลาง
ต่อลงมาแล้วก็
ทีมันเบียดไงมันไม้ไผ่มันไม่ อยู่ตะปู
เห็นบางที่เขาทำอย่างเงี้ยห่างๆก็ได้ให้หัวมันมุดได้บางที
มันไม่เยอะไม่นั่นหรอกถ้ามันเยอะๆตัวนั่นแหละ
มันแค่สองตัวเองมันไม่ได้กับเราแม่ลูกนี่
วัวแต่มันไปดันหลุดตะปูหรอก เขาไม่ไผ่ไง
ไม่ใส่ส่วนมากมันดันไปดันมาก็ตะปูมันรูด
ตะปู หลุดก็ถึงบอกเดี๋ยวเชือกมัดไว้
ลวด
ลวด ลวดเชือกมาเลย
ที่แรกคิดแล้ว ไม่ไผ่ยูคายูคาก็ลบ อยู่ที่เดียวกันนั่นแหละทั้งยูคาทั้งไม้ไผ่อะ
อ๋อ
แต่ยูคาลบ
ครับสวัสดีครับ
ยกไม้ให้ในบัตรนี่
ครับผม
เนี่ยเหลือ3 ลำนั่นแหละ
เดี๋ยวยกให้
ผมจะถามว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่
เอาโคนมาทางนู้น2 ลำนะ
หืม
เอาโคนมาทางนู้น2 ลำ
เดี๋ยวทำตรงห้องน้ำนั่นแหละก่อนนะครับถ้ามาตอนเช้า
สลับกัน
หรือจะเข้ามาดูก่อนไหมว่าจะสั่งอะไรบ้างมาเย็นนี้แวะเข้ามาไหม เดี๋ยวเหยียบทะลุเลย
ว้าย
จังมันสิหยุดจักเดือนได้บาทนี่
อืม
ค่ะ ไปทางนี้เลยค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีแล้วเดี๋ยวอยากรู้จังผู้ใหญ่ใจดีมาจากไหนเนาะ
สุดยอด
ผู้ใหญ่ใจดีป้าแตนชาแนล
โอ้ผู้ใหญ่
อ่ะเรารู้เลยว่าเรากินอะไร
เรารู้เลยนมชมพูเอาเลย
อันนี้ไม่หวานใช่ไหมย่า
มันจะมีเขียนอยู่นะ
เขียนอยู่ใช่ไหม
กินทำไมไม่หวาน
ไอ้ที่ไม่หวานนะเขาจะเขียนไว้
อ่ะเขียนว่า
เขียนว่าไม่หวาน
ล้มได้ไม่เป็นไรครับ อันนี้น้ำแดงโซดาของเราอยู่
ใช่ใช่นั่นของพี่นวัด
โอ้คนรู้
ของไม่ได้นมชมพูไม่ได้ต้องเสือ
เออ นั่นแหละ
เออถูกแล้วถูกแล้วไม่หวานมากไม่หวานมาก
อันนี้ของเรากับแม่ดา
เออ
อันนี้ของนมเยอะๆค่ะ
ปาดผู้หูไม่กินน้ำเอาขนมมาให้เยอะกว่า
เอาหมดนี่เลยเหรอ
ไม่ค่ะเอา
เอาอันเดียว
ใครยังไม่กินกล้วยคะกล้วยหอมใครยังไม่กินคะ
เอาหยิบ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 เอาด้วยถุงเดียวนะเขาไม่ได้ให้หมดนะ
แล้วก็แถมด้วยกล้วยหอมลูกหนึ่งค่ะ
โอ้
กล้วยหอมลูก
กล้วยหอมด้วย
เอาไหมคะคุณอนุวัฒน์แถมไหมคะ
เอาแท้ชอบแพ้มากเลย
แถมเลยนะก็จะไปให้ลูกชาย
ให้ลูกชาย
เจ ย่าเจ
อะไรเจ
เจ
เจไป
มันเจด้วยเหรอมัน
อะไรวะได้ทั้งได้ทั้งได้ทั้งน้ำได้ทั้งขนม
เนย
เนยบอก
เออกินไปเถอะเจไม่เจ
อืม
กินไปเถอะ
ไปเถอะมันกลืนลงคอได้เลยไป
เขานะคุณผู้ชมเนี่ยเสือนะ
ตรงนี้แหละไว้ตรงนี้แหละกินด้วยกันเสือ
อะไรนะติดคอน่ะ
แก้วเท่าไหร่19
ไข่มุก
25 บาท มีไข่มุกด้วย
มันถึงติดคอเมื่อกี้
ของเราไม่มุกไหมไม่มีครับของเราต้องเช็ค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 
เช็คเช็ค
อ่ะแล้วของมืดอ่ะ
เอาไปแล้ว
ไม่แตกขนาดนี้
ทำไม
เสือเสือเสือหกแล้วหกแล้ว
หกแล้ว
มัวแต่ส่งพี่ใหญ่น้ำเองหก
พี่ใหญ่นี่วัยรุ่นจังเลยเนาะขนาดเสียงน้ำยังดังตับเลย
เออ
ถ้าเตะปี๊บนี่เขาจะดังกว่านี้นะ
เกี่ยวอะไรกับเตะปี๊บ
นักใหญ่เลยแต่คนตัวใหญ่
มีเลสไนเนี่ยคนนี้พูดมีเลสไน
ถือว่าแข็งแรงไง
โอ้โหเตะปี๊บเนี่ยปุ้งโน่นเลยเกตครับเกตครับไปก่อนหัวเราะทำไมก็เตะปี๊บดังเนาะปุ้งขนาดแค่ไอ้นี้เฉยๆยังดังขนาดนี้
เมื่อกี้ดังดังโอ้
ไม่ได้ดังไม่ธรรมดานะเปิด
นู่นระเบิดเลยนั่นโอ้ไม่ได้เลยอย่าท้าเตะปี๊บนะดูนี่ไอ้นี่ยังระเบิดขนาดนี้
ถือว่าไฟแรงไฟแรง
เอ้ย
ใครบอกว่าเตะปี๊บไม่ดังนะโอ้โหเดี๋ยวรู้เรื่อง
ปาจีบอกเสือเอาเลย
เขาไม่ได้คิดอะไรไอพี่แอนอย่าคิดลึก เอาเลยอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าหัวเราะที่แกไอ้นี่นะ วางแล้ว
ต้องเอาทนอยู่ย่ามันโดนแดดได้ มันจะได้ภาพสวย
ผมอยู่เพราะว่า
เดี๋ยวเราไปเอาภาพสวยมาป้าตา เอาภาพสวยกับเขา
ตระกูลเอสอ่ะ มันทนฝนได้
มันบังคนหล่อนะเขาเอาออกก่อนเด้อลูกเสือของบนโอมล่ะ
เอออย่าไม่ต้องอ่ะได้
ไม่มันอยู่ไหนมันไม่ได้ลืมบอกแต่ร้านมันอ่ะ
ไป ไประวังจะลุดล่มได้ไหมลากัน
เสือ ห้ามมีเสียงออกจากด้านล่าง
ไปดูอะไรมา
ใช่เสาไหนเนี่ย
ต้องถามมืด
เสาไหนมืดที่ลงหลุม พูดเสายูคาเป็นไงมันกลมๆข้างบน
โอ้นั่นไง
ต้นใหญ่อยู่ต้นใหญ่
เสียขยัน เสียขยันนะบอกหน่อยด้วย ที่ต้องการมาก กระมังประสาน
ทำไมดินมันแข็งไวจังเลยนะ ทำไมดินมันแข็งไว
โหยก็มันนอนทั้งวันทั้งคืนเนาะ
เอาลงเหรอดิน
มืดเพิ่งดันมา
ดันจากนู้นมา แค่2 อาทิตย์เองเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
รถไถก็น้ำหนัก
2 นาทีออกไปครับ ครับครับครับ ไปแล้วนะครับ
เขาจะเหลียดูปูนมันเหลืออยู่นะ มันมีปูนเขียวเหลืออยู่
หลายภาษา
แกงหนาพูดมาออกเลย
อะไรอ่ะ
นี่เป็นแกงหนังไก่
เอาเปิดแฟลชทำไมน่ะแดดร้อน
นั่น
เอ้าเออใช่พี่
อยากได้ภาพสวย
เอาแล้วมันตัดลงพอดี
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดี
มันตัดลงไปได้
อยากไปโทษร้าย
เราก็นึกว่ามันทนเนาะ คิดว่ามันจะไม่ทน
นี่ก็ ใส่ประตูก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวมืดก็จะ
ดาด้ามันพอยังดาด้า
ลึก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  มันไม่ได้พอง่ายได้ มันต้องลึกลึก
ไปย่า
ได้อยู่ขวดมาเบิดแหละ
ไปดาได้ยังไปนาที
ตอนนี้มันลึกประมาณ1 ฟุตแล้วนะ
เดี๋ยวคลิปจังมา
พอแล้วละมั้งพอแล้ว ได้แล้วโอเคแล้วเสือ
ฮะ
1 ฟุตแล้วนะ
ลืมไหม
เออพูดหนึ่งก็พอแล้ว ที่เราภาษามันเห็นอยู่แล้วเนอะ
นี่ว่านี่ว่า
ก็ มันยูคาป่ะ
นี่ว่ามืด
ต้นยูคา
นี่ว่ามืด
แล้วนับต้นอะไร
มาสองคนเนี่ย
จะเปิดปาก
โอ้มันยาวไปเลย
มันมีทอนตัดกับทอนตัด
มันมีท่อนสั้นเอาท่อนสั้น
นี่ไง
แต่มันมีนะ
มันบ่มีมันบ่ตันบ่ตัดเทิง
ระวังตะปูนะย่า
แล้วก็ยกท่อนยาวมาตัด
ระวังตะปู
ได้ มันได้มันงาม มันตัดได้งาม ยันตะปูนี่แล้วมันยาว
อืม
ไม่เอาท่อนไหนก็ได้
เอาอันนี้เป็นเพอเปิดมือนี่เอาตัวนี้เป็นเพอฮะ
อะไร อะไรท่อนนั้นนะหน้าตาน่ะ
เออก็ว่านั่นนั่นละเอาไม้คนแดง
พูดแม่ท่อนไหม พูดแม่ท่อนข้างใน
ทำอะไรเม
ตัวนี้ผมมือ
เมด เมด พี่เขียวบุหรี่เหรอ
มาครับ ทำโบกกินเงินยากที่
โบกคือยังไง
เป็นประขามผ่าครึ่งไง
<laughs>
เอาตัดเนาะหรอวะ
พอแล้วเสือ
ใส่ครึ่งนึง
พอแล้ว เอา
ใส่ครึ่งนึง
พอแล้ว
อ่ะ
โอ้
สูงทำมัน โอ้ย พุดออกกระดอกกระเดียเลย
มันไม่ตื้นหรอก
ได้ยี่บ่ได้ยี่บ่ระดับนี่
มันเตื้อนแต่ว่ามันออกข้างนอก
เบอร์นู้นได้หรือเปล่า
ครับคุณเจ้าก็ว่าจะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
บ่ตัด ตัดมองนี้บ่มืดมองนี้เออก็เอาแล้ว
ไหวไหม
แม่พี่ ที่ประตูหัวเลยนะ
งัด งัดขอไปอีกเบอร์นี้
โต๊ะพี่เสือโต๊ะครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
โต๊ะไม่ไผ่ของก็ได้
เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ